สิ่งของต่างๆที่อยู่รอบตัวคุณ แต่คุณอาจไม่เคยรู้ว่ามันมีไว้เพื่ออะไร ถ้าหากคุณเป็นคนช่างสังเกตแล้วก็ คุณต้องเคยเห็นสิ่งเล็กๆบางอย่างที่อาจขัดหูขัดตา เพราะมันเป็นสิ่งที่มีอยู่เห็นอยู่ทุกวัน แต่คุณไม่เคยรู้ว่ามันมีไว้เพื่ออะไร แต่วันนี้ทางช่อง The Story จะขอมาเฉลยว่าสิ่งรอบตัวเหล่านี้ที่ทำให้คุณคาใจว่ามันมีไว้เพื่อจุดประสงค์อะไรกันแน่ 1. รูที่ปอกปากกาลูกลื่น ผู้คนมักคิดว่ารูที่ปอกปากกาลูกลื่นมีไว้เพื่อรักษาให้หัวปากกาแห้งหรือเป็นเหตุผลเกี่ยวกับแรงดันอากาศ แต่จริงๆแล้วเหตุผลดั้งเดิมของมันคือการลดความเสี่ยงของการหายใจไม่ออกเวลาที่เด็กเผลอกลืนปอกปากกาลงไป ซึ่งรูนี้จะช่วยให้เด็กหายใจออกในระหว่างนำตัวส่งโรงพยาบาลนั่นเอง 2. รูเล็กๆที่กระจกหน้าต่างเครื่องบิน รูเล็กๆที่สร้างขึ้นด้วยเหตุผล2ส่วน เหตุผลแรกคือเพื่อชดเชยแรงดันอากาศเมื่อเครื่องบินไต่ระดับสูงขึ้น ซึ่งจะมีความแตกต่างกันมากระหว่างแรงดันภายในกับภายนอกเครื่องบิน อีกเหตุผลคือช่วยไม่ให้หน้าต่างถูกไอหมอกและน้ำแข็งเกาะ 3. ชิ้นส่วนผ้าเล็กๆที่แถมมากับเสื้อผ้าใหม่ คุณอาจคิดว่ามันเป็นชิ้นส่วนสำรองไว้สำหรับแก้ไขใช่ไหม คำตอบคือผิด เพราะผู้ผลิตมักจะใส่ตัวอย่างผ้าเล็กๆนี้เพื่อให้คุณได้นำไปทดสอบการซักผ้าว่ามันจะมีปฏิกิริยากับเสื้อผ้าใหม่ของคุณยังไงบ้าง 4. กระเป๋ากางเกงยีนเล็กๆ ย้อนกลับไปในช่วงศตวรรษที่ 19 กระเป๋าเล็กๆนี้ถูกทำไว้ให้เหล่าบรรดาคาวบอยหรือคนงานเหมืองผู้ชื่นชอบในการใส่กางเกงยีนมีไว้ใส่นาฬิกาของตัวเองลงไป ซึ่งแฟชั่นนี้ก็ยังคงถูกทำออกมาอย่างต่อเนื่องจนกลายเป็นวัฒนธรรมของกางเกงยีนไปแล้ว 5. กระดุม3เม็ดตรงกระเป๋ากางเกงยีน ในช่วงศตวรรษที่ 19 อีกเช่นกัน เมื่อคนงานเหมืองมักบ่นเรื่องกางเกงยีนที่มักจะฉีกขาดบ่อย ผู้ก่อตั้งแบรนด์ลีวายอย่างลีวายสเตาจึงคิดค้นหมุดทองแดงที่เรียกว่ารีเวทนี้ขึ้นมา เพื่อป้องกันการสึกหรอและฉีกขาดของตะเข็บนั่นเอง 6. รูเล็กๆที่รองเท้าคอนเวิร์ส เหตุผลหลักที่ชัดเจนที่สุดของรูเล็กๆนี้คือเพื่อการระบายอากาศ แต่บางคนคิดว่าเดิมทีคอนเวิร์สทำรองเท้าบาสเกตบอลมาก่อน ดังนั้นรูเล็กๆนี้อาจทำเอาไว้พิเศษ เพื่อใช้คล้องเชือกให้รองเท้าบาสเกตบอลกระชับมากยิ่งขึ้น 7. ช่องเล็กๆกับรอยหยักตรงปลายตลับเมตร ช่องเล็กๆนี้มีเอาไว้เพื่อให้คุณสามารถไปเกี่ยวกับหัวตะปู เพื่อใช้วัดระยะได้อย่างมั่นคง ส่วนถ้าคุณไม่ได้มีตะปูอะไรที่เอาไว้เกี่ยว ก็ยังสามารถใช้ส่วนที่เป็นรอยหยักขูดที่วัสดุที่ขูดได้ เพื่อใช้ทำเป็นสัญลักษณ์ได้อีกด้วย 8. รูตรงด้ามจับหม้อ เหตุผลที่นอกเหนือจากเอาไว้เกี่ยวหรือแขวนบนฝาผนังแล้ว คุณยังใช้รูตรงด้ามจับนี้วางทัพพีหรือช้อนคนเอาไว้ได้ด้วย 9. ลูกศรที่อยู่ข้างกับสัญลักษณ์น้ำมัน คุณอาจไม่เคยสังเกตมาก่อนว่า มีลูกศรเล็กๆอยู่บริเวณสัญลักษณ์บอกระดับน้ำมันบนหน้าปัด ซึ่งลูกศรนั้นเป็นการบอกตำแหน่งของถังน้ำมันรถคุณนั่นเอง ว่าอยู่ฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวา บางครั้งมันอาจไม่ได้มาเป็นรูปลูกศร แต่เป็นรูปสายน้ำมันแทน นี่เป็นประโยชน์สำหรับคนที่ชอบใช้รถเช่าอย่างมาก 10. รอยหยักซิกแซกบนกิ๊บหนีบผม รอยหยักซิกแซกนี้ช่วยให้คุณรู้ว่ามันเป็นด้านที่จะต้องอยู่ด้านหลัง เพื่อแนบกับหนังศีรษะของคุณนั่นเอง ซึ่งร่องของมันจะช่วยยึดผมเอาไว้ได้ดีกว่า 11. รูเล็กๆใต้แม่กุญแจ ถ้าหากคุณเคยหยิบแม่กุญแจหงายมาดู คุณจะรู้ว่ามันมีรูเล็กๆอยู่ด้วย ซึ่งรูนี้ถูกทำมาเพื่อช่วยระบายน้ำที่เข้าไปขังอยู่ในแม่กุญแจ เพราะถ้าไม่มีรูระบายน้ำ เวลาฝนตก น้ำอาจเข้าไปขังจนทำให้เป็นสนิมได้ นอกจากนั้นรูนี้ยังถูกใช้ในการหยอดน้ำมัน เพื่อให้มันทำงานได้ดีอยู่เสมอ 12. แท่งทรงกระบอกดำๆตรงสายโน้ตบุ๊ก นี่ไม่ใช่ตัวป้องกันสายหักใน แต่มันคือ ferrite bead หรือแกนเฟอร์ไรต์ที่ใช้ป้องกันหรือช่วยกรองสัญญาณรบกวน ไม่ให้ผ่านเข้ามายังปลายทาง เช่นอาจทำให้จอโน้ตบุ๊กคุณกระพริบ และไม่ใช่แค่สายโน้ตบุ๊กที่มีแกนเฟอร์ไรต์แต่พวกสายหูฟัง สายจอมอนิเตอร์ สายโปรเจคเตอร์ ก็มักมีแกนเฟอร์ไรต์อยู่ด้วย 13. ขีดเล็กๆ ใต้ตัว F และตัว J หลายคนอาจไม่เคยรู้ด้วยซ้ำว่าคีย์บอร์ดของเรามีขีดเล็กๆ นูนๆ อยู่บริเวณใต้ตัว F และตัว J ซึ่งใครที่เรียนพิมพ์ดีดจะรู้ดีว่าตัวอักษรทั้งสองเป็นตำแหน่งที่คุณต้องวางนิ้วชี้เอาไว้ทั้งสองข้าง โดยเจ้าขีดเล็กๆ นี้จะช่วยให้คุณนำนิ้วชี้กลับมาวางไว้ที่เดิมได้ โดยที่ใช้เพียงแค่ระบบสัมผัสเท่านั้น 14. รูที่ไม้บรรทัด ไม่ต้องคิดมาก เพราะรูที่ไม้บรรทัดนี้มีเอาไว้เพื่อแขวนเท่านั้นเอง 15. รูเล็กๆ ข้างเลนส์กล้องด้านหลังมือถือ หลายคนอาจเคยสังเกตเห็น แต่ไม่เคยหาคำตอบ ซึ่งจริงๆ แล้วมันคือไมโครโฟนสำหรับเวลาที่คุณถ่ายวิดีโอ โดยเปิดกล้องอยู่นั่นเอง ซึ่งมันรับเสียงจากด้านหลัง 16. แผ่นพลาสติกใต้ฝาขวด เพื่อการปิดผนึกที่สมบูรณ์แบบ ดังนั้นในเครื่องดื่มบางชนิด อย่างเช่นน้ำอัดลม เรามักจะพบแผ่นพลาสติกใต้ฝาขวด ซึ่งมันจะช่วยป้องกันไม่ให้ของเหลว และก๊าซอัดลมรั่วไหลออกมา 17. ด้านสีน้ำเงินของยางลบ ถึงแม้ผู้ผลิตจะระบุรูปปากกาเอาไว้บนด้านสีน้ำเงินของยางลบ แต่แน่นอนว่ามันมักมีปัญหากับการใช้ลบปากกาอยู่เป็นประจำ ซึ่งวิธีที่เหมาะกับการใช้ยางลบด้านสีน้ำเงินมากที่สุด คือการใช้มันลบบนกระดาษที่หนา มีผิวหยาบหรือขรุขระจะเหมาะกว่า 18 ก้นขวดที่เป็นรอยบุ๋ม เชื่อว่าน้อยคนนักที่จะสงสัยว่าทำไมก้นขวดโดยเฉพาะพวกขวดไวน์และขวดแชมเปญจะต้องมีรอยบุ๋ม ซึ่งหลายคนเชื่อว่ารอยบุ๋มนี้จะช่วยเพิ่มความถนัดในการจับขวดไวน์ให้กระชับเวลารินไวน์ ซึ่งมันจะช่วยป้องกันการไหลลื่นหลุดมือได้ แต่จริงๆแล้วมันเป็นการช่วยชดเชยแรงดันในระหว่างกระบวนการปิดผนึกจุกครอก ด้านข้างและก้นขวดจะเป็นจุดที่อ่อนแอ ซึ่งรอยบุ๋มนี้จะช่วยกระจายแรงดันในขวดได้